มาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพร้อมกับมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมกับคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่ 12 ตำบลบางตาเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมกับมอบถุงยังชีพและลงเรือตรวจเยี่ยมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้สรุปสถานการณ์น้ำในพื้นที่นะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าขอให้ทุกฝ่ายช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกด้านในเบื้องต้นนั้นจะต้องช่วยกันดูแลความเดือดร้อนอย่างเต็มที่ทั้งเรื่องของอาหารและน้ำดื่มตลอดจนสุขาลอยน้ำและที่พักอาศัยสำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีได้มีการประกาศเป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน 10 อำเภอ 2 เทศบาล 110 ตำบล 35 ชุมชน 983 หมู่บ้าน รวมจำนวน 56,076 ครัวเรือน 86,915 คนครับเบื้องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งสำรวจความเสียหายและเตรียมแผนฟื้นฟูหลังน้ำลดซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีได้มอบหมายให้ท้องที่และท้องถิ่นช่วยสำรวจความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่เพื่อชดเชยความเสียหายทั้งด้านการเกษตรและสาธารณูปโภคโดยด่วนครับ